สำหรับลัคนาชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เรามาฟังกันเลยครับ โดยเริ่มจากดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีสิงห์เอง โคจรเข้าสู่เรือนกัมมะในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบห้า มิถุนายน ส่งผลให้หน้าที่การงานของชาวราศีสิงห์นั้นเป็นไปได้อย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากงานนั้นต้องใช้การเจรจาติดต่อสื่อสาร เนื่องจากขณะนี้ดาวอาทิตย์อยู่เคียงข้างกับดาวพุธ ซึ่งถือว่าเป็นดาวสื่อสาร ดาวการค้า และการทำธุรกิจ กระทั่งถึงวันที่ สาม มิถุนายน ดาวพุธจะทำการเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ตำแหน่งโชคลาภของชาวราศีสิงห์ ซึ่งเป็นเกษตราธิบดี นั่นหมายถึงโชคใหญ่จากการติดต่อเจรจา นอกจากดาวพุธจะเป็นเจ้าเรือนภพโชคลาภแล้ว ดาวพุธยังเป็นเจ้าเรือนภพการเงินด้วย นั่นหมายความว่าโชคลาภทางด้านการเงินของชาวราศีสิงห์นั้นเป็นไปได้อย่างดี ถึงดีมากๆ ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้กระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หลังจากนั้นจึงเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำ และจะสถิตอยู่ในราศีกรกฎถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ตรงนี้ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผย เรื่องราวเกี่ยวกับโชคลาภและการเงิน อาจเป็นรายได้ที่มาแบบคาดไม่ถึง หรือมาแบบลับๆก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่กระนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง อาจเป็นเรื่องของคำพูดที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลง ดาวพุธตกภพเสีย หมายถึงการเจรจาหรือข้อตกลงอาจมีการคลาดเคลื่อน กลับมาพิจารณาดาวอาทิตย์กันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายน ดาวอาทิตย์จะเข้าสู่ตำแหน่งโชคลาภของชาวราศีสิงห์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือน ตรงนี้นับว่าเป็นจุดสำคัญสำหรับชาวราศีสิงห์เป็นอย่างมาก เพราะดาวอาทิตย์เดินเข้าไปร่วมกับดาวพฤหัส ซึ่งอยู่มาก่อนหน้านี้ และอาทิตย์กับพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวคู่มิตรคู่ใหญ่ บ่งบอกว่าจะมีโชคลาภทางด้านการเงินจากสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งที่เกิดจากการติดต่อเจรจาการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่มีอยู่ให้กลับฟื้นฟูขึ้นมาได้อีกครั้ง ส่วนดาวพฤหัสยังคงอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภกระทั่งถึงวันที่ สอง ตุลาคม ส่งผลให้งานทางด้านเอกสารสิ่งใหม่ๆ รวมถึงการปรับโครงสร้างการเงินของชาวราศีสิงห์จะได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น เกิดเป็นสภาพคล่อง กิจการยังคงดำเนินต่อไปได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้เนื่องจากดาวคู่มิตรคู่ใหญ่ส่งผลในเรื่องของโชคลาภนั่นเองครับ ดาวศุกร์สำหรับราศีสิงห์อยู่ในเรือนสังคมและเรือนประสบความสำเร็จ หลังจากวันที่ สอง มิถุนายน ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีเมษ ส่งผลให้การติดต่อเจรจาสำหรับชาวราศีสิงห์นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เนื่องจากดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนของสังคมและการติดต่อเจรจา โคจรเข้าสู่ตำแหน่งแห่งความสำเร็จของชาวราศีสิงห์ อีกทั้งดาวศุกร์สถิตอยู่ในเรือนอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นเรือนคู่มิตรต่อกัน ทำให้เรื่องต่างๆนั้นง่ายขึ้น โดยเฉพาะเมื่อดาวอังคารเดินเข้าสู่ราศีสิงห์ในช่วงของวันที่ หก มิถุนายนเป็นต้นไป ดาวอังคารมาจากตำแหน่งของความสำเร็จและตำแหน่งของกิจการ ดังนั้นจึงหมายถึงกิจการมีโอกาสประสบความสำเร็จ การเข้าหาผู้ใหญ่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีสำหรับดาวเสาร์ซึ่งย้ายเรือนมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ดาวเสาร์เจ้าเรือนภพอริ หมายถึงปัญหาและอุปสรรคที่เล็งลัคนาชาวราศีสิงห์มากว่า สอง ปีครึ่ง ได้เคลื่อนย้ายออกจากการเล็งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปัญหาและอุปสรรคที่เคยเป็นอยู่จะทุเลาเบาจาง อีกทั้งดาวเสาร์ยังไปสถิตอยู่ในเรือนภพมรณะ ซึ่งหมายความว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆเป็นมรณะ นั่นหมายถึงถูกขจัดให้หมดไปนั่นเอง ดาวราหูเล็งชาวราศีสิงห์แทนดาวเสาร์ และจะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปอีก สิบแปด เดือน ถือว่าชาวราศีสิงห์มีโอกาสปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งในหน้าที่การงานและชีวิตโดยส่วนตัว คนเป็นโสดมีโอกาสสละโสด คนมีคู่อยู่แล้ว ถ้ารักกันหวานชื่นดีอยู่ จะยิ่งมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตำแหน่งของดาวราหูในพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคล เพราะราหูหมายถึงการเปลี่ยนแปลง อยู่ตรงไหนทำให้เรือนนั้นมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปได้ การร่วมลงทุน การทำอะไรแบบร่วมด้วยช่วยกันจะเกิดขึ้น เนื่องจากตำแหน่งราหูนั้นเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี หมายถึงความมั่นคงเป็นปึกแผ่น หากมีการร่วมหุ้นร่วมทุน หรือทำอะไรแบบร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา การทำธุรกิจข้ามชาติ Import Export ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มัคคุเทศก์ การเดินทางท่องเที่ยว บริษัททัวร์ต่างๆ หากเป็นของชาวราศีสิงห์ นับว่าประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง เพราะราหูหมายถึงต่างชาติต่างภาษา เล็งดวงชะตาเต็มๆ อีกทั้งอยู่ในตำแหน่งของความเจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นด้วย สำหรับเนินชีวิตของชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนั้น อยู่ในเรือนพันธุ กิจการกำลังมีการขยับขยาย หรือมีแผนที่จะปรับปรุงโครงสร้างต่างๆ ของกิจการให้ดีขึ้น เป็นช่วงของการมองหาแนวทาง วิธีการ รวมถึงสิ่งต่างๆที่เป็นโอกาส เป็นแสงสว่างกำลังเดินทางเข้ามาสู่ชีวิต ทำให้ช่วงนี้มีความกระตือรือร้น มีความหวัง นำพาให้ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงจังหวะเวลาดังกล่าว และนี่คือเรื่องราวของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนต่อเดือนกรกฎาคม หวังว่าข้อมูลจะเป็นที่ถูกใจ อีกทั้งนำไปพิจารณาเพื่อตั้งรับในเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้น ทั้งนี้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์พบแต่เรื่องดีๆ ความเจริญรุ่งเรือง สิ่งไหนที่เคยเป็นอุปสรรค ขอให้หมดไปตามคำทำนาย สิ่งไหนที่เป็นเรื่องดีๆ ขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปตลอดกาลครับ และสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของการดูดวงชะตาแบบเจาะลึก ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์โทรศัพท์และ คิว อาร์ Code ที่ผมได้แปะเอาไว้หน้าคลิปแล้วนะครับ ขอขอบคุณผู้ที่สนใจที่ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันทุกวันครับ ส่วนผมจะดูอะไรให้บ้าง ผมขอใช้โอกาสนี้อธิบายให้ฟัง หนึ่ง ผมจะดูวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด เรียกว่าพื้นดวงว่าในปีนี้ถึงปีหน้า จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง หากดีจะส่งเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างไร และหากเป็นไปในทางตรงข้าม จะมีวิธีการรับมือและแก้ไขอย่างไร จากนั้นจะวิเคราะห์เจาะลึกว่าในช่วง หก เดือนข้างหน้านั้น จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นเดือนๆไปทั้งหมด หก เดือนครับ สอง ผมจะดูลายมือว่าเส้นลายมือเป็นอย่างไร มีเส้นโชควาสนา เส้นอุปถัมภ์ค้ำชู เส้นรุ่งเรือง เส้นทำการค้า เส้นทำธุรกิจ เส้นหลักฐานและความมั่นคงเป็นอย่างไรบ้าง ขอบอกว่าดวงของคนเรานั้นมีโอกาสซ้ำกันได้ แต่เส้นลายมือซ้ำกันไม่ได้นะครับ เพราะเป็นเรื่องเฉพาะตัว สาม ผมจะดูโหงวเฮ้งซึ่งเรียกว่านรลักษศาสตร์ สิ่งนี้สามารถบอกเรื่องราวทั้งอดีตและอนาคตได้ อีกทั้งยังทำให้เราทราบว่าในช่วงอายุที่กำลังดำเนินอยู่นี้อยู่ในส่วนไหนของใบหน้า และจะส่งเสริมอย่างไรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะการเข้าสังคมและการติดต่อในหน้าที่การงานย่อมใช้หน้าตาและบุคลิกภาพเป็นสำคัญ จริงอยู่แม้ความสามารถและสติปัญญาจะเป็นสิ่งที่พึงพิจารณาเป็นลำดับแรกๆ หากแต่ผมก็มักเห็นว่าโอกาสทางสังคมมักเปิดให้กับผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาและบุคลิกภาพที่ดีมาโดยตลอดครับ ในช่วงสุดท้ายผมขอนำความจริงบางอย่างมาเล่าสู่กันฟัง อาชีพของผมเป็นแต่เพียงป้ายบอกทางเท่านั้นนะครับ ว่าลักษณะทางข้างหน้าเป็นอย่างไร โค้งซ้าย โค้งขวา ทางชัน ขรุขระหรือราบเรียบ หลังจากโค้งข้างหน้าจะมีอะไรรอคอยอยู่ ผมเป็นแต่เพียงป้ายบอกทาง สำหรับผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะ ย่อมกุมพวงมาลัยด้วยตนเอง คันเร่งก็อยู่ที่ตนเอง ดังนั้นจะถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย ย่อมอยู่ที่ผู้ขับขี่เป็นหลัก แต่จะดีไหมครับ หากระหว่างทางมีป้ายบอกทางเอาไว้เสมอ ผมจึงหวังว่าสิ่งนี้อาจเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถร่วมกันเดินทางไปกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย อีกเรื่องที่อยากจะฝากเอาไว้ตรงนี้ครับ ดวงดาวเคลื่อนย้ายส่งผลอย่างไรกับชีวิตมนุษย์เป็นเช่นนี้ครับ โลกของเรานั้นหากแบ่งออกเป็นสี่ส่วน พื้นน้ำนั้นสามส่วน พื้นดินส่วนเดียว ดวงจันทร์ซึ่งอยู่ใกล้โลก เวลาจันทร์เคลื่อนย้าย ส่งผลให้น้ำทั้งมหาสมุทรเกิดการขึ้นลงได้ ชีวิตของมนุษย์นั้นเล็กนิดเดียวหากจะเทียบกับพลังของธรรมชาติ ดวงดาวในระบบสุริยจักรวาลเหมือนฟันเฟืองที่ส่งกำลังถึงกันและกัน หากฟันเฟืองเกิดการขัดข้องด้วยเหตุใดก็ตามที ระบบจะเสียสมดุล แน่นอนครับ ทุกชีวิตที่อยู่บนดวงดาว ทั้งโลกและดวงดาวอื่นๆ ซึ่งเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า นอกเหนือจากมนุษย์แล้ว ดวงดาวอื่นๆนับพันล้านดวงจะไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยย่อมเป็นไปไม่ได้ นั่นจึงเป็นเหตุของคำว่า เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนั่นเองครับ คนโบราณเป็นคนช่างสังเกต จึงนำเอาเรื่องราวเหล่านี้มาร้อยเรียง จดเป็นสถิติ ด้วยว่าดวงดาวดวงนั้นทำมุมแบบนี้จึงเกิดผลลัพธ์เช่นนี้ วิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาที่ให้ความละเอียดเกี่ยวกับดวงดาว ซึ่งจดบันทึกกันมานับพันปี หากไม่มีหลักการอันน่าจะเชื่อถือได้ วิชาเหล่านี้คงสูญหายไปนานแล้ว จึงฝากเอาไว้ให้คิดครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ และหากเห็นว่านี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์
คลิป
แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีโอกาสมาพบกันในครั้งต่อไปครับ สำหรับวันนี้ผมดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ช่องโหราสาระขอกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ